สวัสดีครับ ตี้ธนเวชนะครับ จากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพเจลเคกูดครับ ก็วันนี้นะครับมีคำถามที่เรียกได้ว่าหลายคนสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าตัวบุกนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ทานได้นะครับ จริงๆแล้วตัวบุกที่เป็นก้อนใสๆอะครับหรือว่าเป็นเส้นบุกอะครับเขาเรียกว่าเป็นแป้งอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ปลอดโปรตีน เพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตเนี่ยที่ต้องการคุมในเรื่องของปริมาณโปรตีนนะครับก็สามารถที่จะทานตัวบุกหรือว่าเส้นบุกแทนตัวเส้นที่เป็นเส้นบะหมี่หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับว่าผักนั้นผลไม้นี้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับว่าสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่ทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาทาง ไลน์แอดก็ได้ทางแฟนเพจก็ได้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.